สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องกก และพี่น้องป้องปายของยายตุ้ม ชาแนล เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน แล้วก็ เอฟ ซี เป็ดน้อย หล้าลำละครเพชรลำเพลินทุกๆท่านนะคะ คลิปตอนนี้ที่ยายตุ้มกำลังทำคลิปณเวลานี้ก็คือเวลาบ่ายโมงนะคะ เมื่อเช้าปั่นไปแล้วสามรอบ แล้วก็ไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเก็บเห็ดดินมาหนึ่งชั่วโมง กลับมาอาบน้ำอาบท่านะคะ แล้วก็มาปั่นอีกสามรอบเป็นหกแล้วนะคะ ตอนนี้อีกมือถืออันนึงกำลังปั่นอยู่นะคะกำลังเปิดอยู่นะคะเจ็ดรอบแล้วนะคะพี่น้อง มาดูยอดวิว เก้าหมื่น แล้วนะคะสำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขงของคำหล้า เพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ยายตุ้มกะมาแสดงความยินดีกับน้องคำหล้าลำละครนะคะ ที่ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ยายตุ้มตั้งเป้าไว้ หนึ่งแสนยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่เป้าของยายตุ้มอาจจะทะลุไม่ถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วถ้าถึงเก้าโมงเช้าเก้านาทีวันพรุ่งนี้สิบเก้าก็น่าจะได้ สองแสน สามแสนนะคะพี่น้อง แล้วใน YouTube มันจะนับ สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันนะคะ เป้าหนึ่งล้านวิวของแม่พร ภิรดีก็สาธุยายตุ้มก็อยากให้ทะลุเป้า แม่พรเพื่อจะได้ดีใจนะคะ ดีใจนำถ้าทะลุเป้าล้านอีหลีนะคะ แต่สำหรับยายตุ้มวันนี้ดีใจแล้วนะคะพี่น้องใกล้จะทะลุหนึ่งแสนวิวของยายตุ้มแล้วนะคะ ทุกๆคนทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนที่น่ารักค่ะ เพลงหอบฝันข้ามโขงของน้องคำหล้ายายตุ้มบ่ได้อวยเด้อคลิปนี้เด้อม่วนอีหลีค่ะร้องง่ายๆทำนองก็ม่วนม่วนดนตรีอาจารย์สวัสดิ์สารคามเฮ็ดม่วนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ยกยอปอปั้นเลิศเลอเพอร์เฟกต์อีหยังนะคะ แต่ว่าเพลงม่วนอีหลีแล้วก็น้องคำหล้าที่ไปอัดเพลงนี่ร้องได้เสียงใสเสียงม่วนนะคะพอดีนะคะไม่มากไม่น้อยนะคะ เพราะว่าเป็นทำนองของคำหล้าสำเนียงไทยเมืองลาวไทยฝั่งซ้ายเนาะบ่มีรอเรือบ่มีชอช้างนะคะ น้องกะลำได้ดีร้องได้ดีสำหรับการอัดเพลงเนาะทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นตอนขึ้นเวทีเนาะน้องจะได้ทำดีได้ขนาดไหน ต้องซ้อมเยอะๆเด้อคำหล้าเด้ออีนางยายตุ้มกะมาดีใจนำเจ้าเด้อที่ยอดวิวขึ้นปัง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 นะคะก็มารอนะคะ จนฮอดหกโมงแลงมื้อนี้ยอดวิวสิได้เท่าใดนะคะยายตุ้มกะ ดีใจนำนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ก็จะได้ฟังเพลงของน้องคำหล้า เพชรลำเพลินเต็มเพลงเนาะหอบฝันข้ามโขงยายตุ้มก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของยายตุ้มช่องน้อยๆยายตุ้ม ชาแนลนะคะ ก็จะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หมอลำเพชรลำเพลินให้ศิลปินในหมอลำเพชรลำเพลินทุกคนนะคะ คิวนี้ก็จะเป็นคิวของน้องคำหล้าเพชรลำเพลินคิวต่อไปก็จะเป็นพระเอกเต้อัธชัยนะคะเนาะ ค่ะ ก่อนจากกันก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายตุ้มนะคะ แล้วก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะบันดาลให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดดีพูดดีทำดี ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ บ๊ายบาย ฟังเพลงน้องคำหล้าเพชรลำเพลิน หอบฝันข้ามโขงท้ายคลิปนะคะ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสียซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเกินบนเพชรลำเพลินแฟนเอิญคำลา หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำสาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาสาวกินคำเพื่อเลี้ย ขอบคุณถิ่นแดนไทยเขาว่าวิไลงานสัวเงินสัวมีเพียงน้ำเสียงกี่ตัวสมัครไปทั่วหลายวงหมอลำ เดินออกยำผิดหวังก็บางแน่ เดินออกยำผิดหวังก็บางแน่แต่แฟนแค่บ่น้อยคอยเว้าซอยเสียเก็บผ้าเสื้อว่าสิเมื่อริมโขงในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้ บุญมีสาวสวรรค์นาเขตเพชรก็คือเพชรเด่นอยู่เพชรลำเพลินหัวหน้าเพิ่นโทรส่วนเสินน้ำตาบังเอิญอาบความดีใจ ใบบุญแฟนเสียแฟนคลับ ก้มลงกราบที่อุปการะคุณอาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีสวยนุ่นเป็นไอเป็นอุ่นให้คำลามีแห้งใจ ลาบ่ได้ไปเกือบคุณละเด้อแม่ ลาบ่ได้ไปเกือบคุณละเด้อแม่อันความจนความแย่ ความแย่คือสีสวงเสา ลาสีฟ้าวฝึกลำฝึกเสียงเมื่อเป็นแฟนอยู่เคียงยังเมื่อบ่ได้ จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฟ้าเหนือ จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบายความยากหายหายเป็นปิดทิ้ง ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆแฟนคลับแฟนเสียทุกคน ลาสิมนเนอสิมนโอ้ยทนฝึกคักแน่คันน้ำเสียงยังแย่ ยังแย่เอาไพ่ลาแน่เด้อบ่ได้เพอเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผขอพี่น้องลาวไทย ซอยเสียกะบุญแล้วหากแพงกะบุญแล้วเออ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  จาก